สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการคุยกับหมอโดยมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็ TNN2 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะรายการคุยกับหมอก็เป็นรายการดีๆเกี่ยวกับสุขภาพนะคะที่เราจะนำเสนอในทุกเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็โรคภัยไข้เจ็บนั่นเองค่ะแน่นอนว่าพบกันเป็นประจำนะคะกับหมอจุ้มจิ้มค่ะทันตแพทย์หญิงกิติลักษณ์จุลเสถียรรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะและสำหรับรายการคุยกับหมอในวันนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครที่เปิดมาดูชมรายการเนี่ยจะจะจะได้ว่าเอ๊ะเป็นรายการของทางมูลนิธิโรคไตของสมาคมโรคไตก็น่าจะต้องเกี่ยวกับเรื่องไตใช่แล้วค่ะแต่ว่าเรื่องไตวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของโรคไตในเด็กค่ะหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กๆก็เป็นโรคไตเหรออุ๊ยใช่เหรอได้ยินแต่คนแก่ตัวผู้สูงอายุเขาเป็นโรคไตกันแล้วเด็กๆเป็นโรคไตได้เหรอแล้วเขาเป็นโรคไตยังไงมันเหมือนแล้วต่างกับกับผู้ใหญ่ยังไงบ้างซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาขอความรู้นะคะจากอาจารย์หมอกันค่ะว่าตกลงแล้วเนี่ยเรื่องของโรคไตที่มันเกิดขึ้นกับเด็กๆนั้นน่ะมันเป็นโรคไตแบบไหนยังไงนะคะแล้วแล้วเหมือนของผู้ใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอกันนะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณหมอนะคะท่านเป็นอาจารย์กุมารแพทย์โรคไตนะคะและนอกจากนั้นนะคะท่านก็ยังดำรงตำแหน่งนะคะเป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายการศึกษานะคะจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะซึ่งวันนี้อาจารย์ก็ให้เกียรติมาพูดคุยของกับเราในรายการนะคะขอต้อนรับค่ะท่านอาจารย์นายแพทย์ปฐมคม เปรื่องประเสริฐค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณอาจารย์ที่สละเวลามาให้เราในวันนี้นะคะอาจารย์ค่ะเป็นประเด็นที่หลายๆคนจุ้มคิดว่าถ้าเกิดใครไม่ได้ติดตามรายการตลอดถ้าเป็นรายการของมูลนิธิโรคไตเขาจะพอรู้เรื่องโรคไตบ้างแต่ว่าถ้าเป็นคุณผู้ชมทั่วไปที่อาจจะเพิ่งเปิดมาก็คงจะงงว่าเอ้าเด็กๆก็เป็นโรคไตได้เหรอแล้วมันเหมือนและต่างจากผู้ใหญ่ยังไงอยากให้อาจารย์ให้ความรู้ตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะ
ครับ ครับ วันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวย่อว่าคากุด C A K U T นะครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นคำที่ทุกคนไม่ค่อยคุ้น ไม่คุ้นไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย
เออ ได้ยินแต่เขี้ยวกุด
<laughs> ใช่ แต่ภาษาอังกฤษมันคือ congenital anomaly of kidney and urinary tract นะครับ
ค่ะ
แปลเป็นไทยก็คือเหมือนกับการที่มีไตพิการแต่กำเนิด
อ๋อ
ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราเป็นไตวายอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นเด็กเนี่ยเขาอาจจะมีความผิดปกติตั้งแต่การสร้างไต
ค่ะ อ๋อ
ตอนที่อยู่ในครรภ์ของมารดาแล้วทำให้เกิดโตมาแล้ว
อ๋อ
เช่นไตเล็ก ไตฝ่อ ไม่มีไต หรือท่อไตผิดรูปไป
ค่ะ
ลักษณะรูปร่างของไตผิดรูปไป
ค่ะ
ซึ่งมีหลากหลายแบบมากๆเลยครับ
อื ม ก็คือเหมือนเป็น เรียกว่าเป็นความผิดปกติตั้งแต่กำเนิด ซึ่งบาง บางทีก็อาจจะเป็นน้องอาจจะเป็นแบบว่าเพี้ยนที่อวัยวะอื่น บาง บางคนใช่ไหมคะนิ้วเนิ้วนู่นนี่นั่น
ใช่ครับ ใช
แต่ว่าน้องคนนี้เป็นที่ไต
่ ที่ไต
อ๋อ
ใช่ แล้วก็อาจจะเกิดร่วมกับการผิดปกติของอวัยวะอื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน เช่นมีหูหนวกร่วมด้วย
อืม อืม
หรือว่ามีอวัยวะอื่นๆผิดปกติร่วมด้วย ก็เป็นลักษณะของซินโดรมได้
อืม
แต่ตัวคากุดเองเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นเดี่ยวๆได้ ก็คือไตพิการอย่างเดียวก็เป็นได้
อื
ครับ
ม นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับท ทารกในทุก ๆ ทุก ๆ คนไหมคะ
ทุกคน
ปกติหรือว่าเป็นที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร ปัจจัยกรรมพันธุ์ หรือเชื้อชาติหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อือหือ ในสมัยก่อนเนี่ยครับ ความรู้เนี่ยมันยังไม่ค่อยถึง
อา
สาเหตุส่วนใหญ่ของการที่เป็นคากุดคือ เอ่อ ไม่มีสาเหตุ เพราะเราไม่รู้
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าในช่วงประมาณ ห้าถึงสิบ ปีให้หลังมาเนี่ย
ค่ะ
ความรู้ทางเรื่องพันธุกรรมของเราเนี่ยพัฒนาไปขึ้นมากเลย
ค่ะ อืม
การตรวจยีน การตรวจจีโนม การตรวจจีนต่างๆเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ทำให้เรารู้ว่า เอ่อ โรคคากุดเนี่ยหรือไตพิการแต่กำเนิดเนี่ยสัมพันธ์กับความผิดปกติของพันธุกรรมหลายตัวเลยครับ
อืม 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 เพราะฉะนั้นก็คือกรรมพันธุ์น่าจะเป็น เป็นหลัก
เป็นหลักเลย
แล้วมีปัจจัยอื่นไหมคะ เชื้อชาติมีไหมคะ อยู่แล้วเนาะ เกิด มันเป็นกรรมพันธุ์อย่างหนึ่ง
ใช่ครับก็คือ
ของค่ะ
บางคนบางบางบางคนเนี่ยก็จะมียีนที่ carry เอาความผิดปกติเนี่ยมากกว่า
อืม
เชื้อชาติอื่นๆก็มี แล้วก็นอกจากพันธุกรรมแล้วเนี่ยในเรื่องของปัจจัยแวดล้อมภายนอก อย่างเช่นการสุขภาพของคุณแม่ตอนตั้งครรภ์
อา
เช่นเป็นเบาหวานหรือเปล่าความดันขึ้นไหม
อ๋อ อืม
หรือมีโรคอ้วน คุณแม่มีโรคอ้วนนี่ก็มีปัญหาได้นะครับ
อื ม อืม
รวมถึงการใช้ยาต่างๆของมารดา
อืม ค่ะ
ที่จะส่งผลต่อการสร้างไตของน้องที่อยู่ในครรภ์
อืม
นั่นเองครับ มีหลายอย่าง นอกจากนี้เนี่ยคือหลังๆมาเนี่ยเราพบว่าจุลินทรีย์ที่เราเคยได้ยินว่าแบบเป็นโปรไบโอติกส์หรือว่าเป็นฟลอราที่เป็นจุลินทรีย์ตัวดีที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ย
อืม ค่ะ อา ๆ ๆ
ถ้าเกิดว่ามันเกิดความไม่สมดุลของจุลินทรีย์เหล่านี้ในร่างกายของคุณแม่นะครับ
อืม
ส่งผลต่อการผลิตการสร้างไตของลูก
โอ้ ว้าว
ในครรภ์มารดาด้วยเช่นเดียวกัน
โอ้ อันนี้น่าสนใจมากเลย หมอยังไม่ ไม่เคยมี มี ยังไม่เคยมีคุณหมอมาให้ความรู้ตรงนี้เลยค่ะ
ใช่ ส่วนใหญ่คือหมอโรคไตเด็กเนี่ยมันมีน้อยครับแล้วโรคไตเด็กเนี่ยมันก็คือจำนวนน้อยไม่เหมือนโรคไตผู้ใหญ่
อ๋อ
พี่ยงจิ้มคนจะเจอแต่หมอไตผู้ใหญ่
อ้อ ไม่ แล้วก็เรื่องแบบว่า Prebiotic เนี่ย มัน ที่มันสัมพันธ์กับ โอ้ มันสัมพันธ์กับการสร้างกำเนิด
สร้างไต
สร้างอวัยวะของทารกเลยอะ
ใช่ครับ
อันเนี้ย
ใช่ เมื่อก่อนนี้เราไม่ค่อยได้สนใจเรื่องนี้มากนัก แต่ว่าข้อมูลงานวิจัยใหม่ๆ
อ้อ
ในช่วง สองสาม ปีให้หลังเนี่ยเริ่มโฟกัสเรื่องของ gut microbiota เนี่ยเพิ่มมากขึ้นมาก
อืม ใครจะเชื่อคุณผู้ชมค่ะ ใครจะคิด เรียกว่าใครจะคิดดีกว่าว่า อ่า การแบบจุลินทรีย์ในลำไส้ของคุณแม่ หรืออะไรเงี้ย จะส่งผลกับเรื่องของร่างกายของคุณแม่และ
ใช่
ส่งผลให้การสร้างอวัยวะของน้อง โดยเฉพาะไตเนี่ยมีความผิดปกติได้ อา เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป็นว่าเท่าที่ฟังคือคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ หรืออะไรก็ตามอยู่เนี่ย ต้องดูแลตัวเองดีมาก กินยงกินยาสมุนพงสมุนไพรอะไรแปลก
ใช่ครับ
ๆ เนี่ยไม่ได้เลย
ต้องระวังเลย ต้องระวังอย่างมาก
อืม
เพราะว่าในสมุนไพรเองเนี่ยอาจจะมีสารประกอบที่เราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง
อืม อืม
ก็จะส่งผลอย่างไรบ้าง ไตเนี่ยเป็นหนึ่งในอวัยวะที่โดนเอฟเฟกต์มากพอสมควร
ค่ะ อืม
แต่ว่าไตเนี่ยมันอยู่ข้างในร่างกายใช่ไหมครับ
ค่ะ
บางอันนี่ทำให้แขนขาแบบกุดไปเลยนะครับสมุนไพรหลายตัวยาหลายตัวที่ตอนนี้เราอาจจะถอดจากท้องตลาดไปแล้ว
เนาะ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นตัวยาที่เรารู้ว่ามันชื่ออะไร แต่พอไปสมุนไพรเนี่ยเราไม่รู้ว่าสารสกัดสมุนไพรอันนั้นเนี่ย
อา เขาใส่อะไรบ้างอืม
มีส่วนประกอบของอะไรบ้าง มันอาจจะทำให้เด็กแขนกุดขากุดไปเลยอย่างนี้ก็เป็นได้
อา เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่
นะครับ
คุณแม่ดีกว่า ถ้าช่วงนั้นน่ะมีใครเอาอะไรมาบำรุง ปรึกษาคุณหมอก่อน
ใช่ครับ
ถ้าคุณหมอบอกว่า โอ๊ย มีฉลาก มีที่มาส่วนประกอบชัดเจน คุณหมอก็อาจจะอนุญาตให้ทานได้ แต่ว่าถ้าอันไหนมันมาเป็นถุง ๆ รวมสมุนไพรรวมหม้อมา อันนี้ก็พักก่อน
ใช
อาจจะกินหลัง
่
หลังคลอดหรืออะไร <chuckles> จะได้เพราะว่ามันอาจจะส่งผลกับเขาไง
<chuckles> ใช่
อันอันตรายมากนะคะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะช่วงแบบช่วงที่การสร้างอวัยวะมันจะอยู่ในช่วงประมาณ สาม เดือนแรกอะไรอย่างเงี้ยสาม
อา
เดือน หก เดือนแรกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ก็จะต้องมีความระมัดระวังมากกว่าปกติ
ระมัดระวัง อืม
อืม นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยป้องกันได้ไหมคะอาจารย์?
การป้องกันในเรื่องของไตพิการแต่กำเนิดใช่ไหมครับ
อ้อ
คือจะบอกว่าถ้ามันเป็นเรื่องของพันธุกรรม
อืม
มันก็ยาก เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นสิ่งที่
อืม
<chuckles> ส่งต่อมาในครอบครัว
ค่ะค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของปัจจัยแวดล้อมเราก็ป้องกันได้อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับคุณแม่ต้องตรวจสุขภาพให้ดี
อา อา ค่ะ
ถ้าคุณหมอนัดฝากครรภ์ก็ต้องไปดู
อืม
ตรวจแล้วคุณหมอเนี่ยจะมีการตรวจอัลตราซาวด์ครับ
ค่ะ
ในช่วงที่เราฝากครรภ์การดูภาวะไตพิการแต่กำเนิดเนี่ยสามารถ detect ได้เบื้องต้นตั้งแต่อยู่ในครรภ์เลย
อืม
เพราะว่าเวลาคุณหมออัลตราซาวด์ไปเนี่ยเขาจะดูว่ามีอวัยวะครบไหม
อืม ค่ะ
เขาก็จะดูด้วยว่าไตของเราเนี่ยปกติหรือเปล่า มีสองข้างปกติไหม
อืม
ขนาดและรูปร่างปกติหรือเปล่า กับอีกอันนึงก็คือปัจจัยทางอ้อม เพราะว่าไตของเด็กเนี่ยมีหน้าที่ในการผลิตปัสสาวะนะครับ
ค่ะ
ปัสสาวะออกมาอยู่ในท้องคุณแม่ก็จะกลายเป็นน้ำคร่ำ
อ๋อ
ดังนั้นแล้วคุณแม่ที่เด็กไตปกติ น้ำคร่ำก็จะปกติด้วย
อืม อืม
แต่ถ้าหากว่าน้ำคร่ำแห้งน้ำคร่ำน้อย ก็จะเป็นสิ่งที่ reflect ให้เรารู้ได้ว่า เออเนี่ยนะอาจจะมีปัญหาเรื่องไตของเด็กทำให้เขาไม่ฉี่
อืม
น้ำคร่ำคุณแม่ก็เลยน้อย แล้วปัญหาของการน้ำคร่ำน้อยเนี่ยก็ทำให้เด็กที่อยู่ในที่ที่มันน้ำแห้งๆอ่ะ
อืม ค่ะ
แขนขาก็จะพับพิการ
อ๋อ
รูปร่างผิดปกติไป แขนขาหายไปได้ ปอดไม่พัฒนาได้
อ๋อ
หายใจไม่ได้เกิดมาอาจจะเสียชีวิตได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
การป้องกันอย่างหนึ่งเลยก็คือติดตาม follow up กับคุณหมอสูตินรีแพทย์
อืม ค่ะ
อย่างระมัดระวังอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
นะครับส่วนปัจจัยอื่นๆก็คือเราต้องไม่กินยาที่มันจะรบกวน
ค่ะ
กับการสร้างอวัยวะของเด็ก
ค่ะ
แล้วก็กินยาเฉพาะตามที่แพทย์สั่งเท่านั้นไม่กินยามั่ว
ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็ดูแลสุขภาพก็คือ เรื่องของเบาหวานความดันโรคอ้วนอันนี้ก็ควรจะต้องไม่ให้มีกับคุณแม่นะครับ
อื ม ค่ะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องของโรคไตพิการแต่กำเนิดใช่ไหมคะอาจารย์ ภาษาไทย <chuckles> ใช่
ใช่ครับ
อะไรที่เรา มันมีแบ่งเป็นชนิดไหมคะ อันไหนที่เราเจอเยอะที่สุด
ใช่ มีหลากหลายแบบมากเลยอยากให้เอารูปให้คุณผู้ชมดูเพราะว่าถ้าพูดไปเฉยๆอาจจะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้ไม่รู้มันมีอะไรแบบไหนบ้างนะครับเดี๋ยวเราลองขึ้นรูปนิดนึงนะครับ
นะค่ะ งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นภาพ อ่าเริ่มจากอันที่แบบว่าน่าจะเยอะสุด
เนี่ยนะครับ
อ๋อนึกออก
มีหลากหลายแบบนะครับตัวภาษาอังกฤษก็เป็นชื่อย่อของโรคแต่ว่าหลักๆเนี่ยเราก็แบ่งเป็นชนิดที่หนึ่งคือการที่มันไม่มีไตหรือว่าไตเล็กลงหรือไตหายไปก็จะเป็นสองอันแรกนะครับบรรทัดบน
ค่ะ
เป็น renal hypodysplasia กับ renal agenesis
อ๋อ หาย หายไปเลยเหลือข้างเดียวเลยใช่ไหมอาจารย์โอ้โฮ
เหลือข้างเดียวเลยหรือว่าอีกข้างนึงมันเล็กฝ่อไป
ค่ะ ๆ
อันนี้ก็จะทำทำให้ไตที่เราทำงานปกติมีอยู่สองข้างมันจะเหลือข้างเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ข้อดีก็คือมนุษย์เราเนี่ยมีไตสองข้างเพื่อให้ช่วยกันทำงาน
อา
และสามารถบริจาคข้างหนึ่งให้ผู้อื่นได้ด้วย
อืม
ดังนั้นแล้วมนุษย์ที่เหลือไตข้างเดียวยังสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นโรคนี้มันจะเป็นแค่ว่าแทนที่เราจะบริจาคไตให้คนอื่นได้ก็จะบริจาคไม่ได้เพราะเราเหลือไตเพียงข้างเดียวแต่ถ้าพูดถึงภาพรวมการทำงานทั่วๆไปเรายังปัสสาวะได้ขับของเสียได้ตามปกติ
อืม อ๋ออืม ใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไป
ใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วไปนะครับ ส่วนโรคที่สามบรรทัดบนอันนั้นคือเป็นลักษณะของถุงน้ำหรือว่าซีสนะครับ
อาเป็นสิว เหมือนเป็นสิว <laughs>
เห <laughs> มือนเป็นสิวขึ้นมา อันนั้นชื่อโรคว่า multicystic dysplastic kidney มีข้างหนึ่งกลายเป็นซีสไปแล้วตัวเนื้อไตปกติเนี่ยไม่เหลือเลยกลายเป็นเนื้อเละๆที่ไม่สามารถทำงานได้ก็ทำให้ค่าเนี่ยเท่ากันกับโรคหนึ่งกับโรคสองคือเหลือไตปกติเพียงหนึ่งข้างเท่ากันนะครับข้อที่โชคร้ายของโรคนี้คือว่าไตในข้างปกติเนี่ยอาจจะเจอการอุดตันหรือว่าปัสสาวะไหลย้อนของข้างที่ปกติได้ด้วยก็ทำให้โรคนี้ค่อนข้างรุนแรงกว่าโรคอื่นๆนะครั้บ
อ๋อ อ๋อ อา โอ
ส่วนอีกโรคสี่โรคบรรทัดกลางแล้วก็สีเขียวข้างล่างเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นโรคที่เกิดจากการอุดตันคือเกิดมาแล้วท่อแทนที่มันจะเป็นท่อกลวงๆมันกลายเป็นมีการตันของท่อไต
ค่ะ อ
พี่อุ้มืจิ้มลองคิดดูว่าถ้าเกิดท่อไตเราตันไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือน้ำฉี่แทนที่มันจะไหลออกจากนอกร่างกายได้มันก็ไหลออกไปไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างโรค
ม อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ยู พี เจ โอ หรือว่า Uteropelvic Junction Obstruction เนี่ยเป็นการอุดตันของท่อไตข้างหนึ่งมันทำให้เกิดการบวมของกรวยไตเพราะว่าน้ำมันไม่สามารถที่จะไหลออกไปจากท่อไตได้นะครับ พวกนี้เนี่ยก็ทำให้การทำงานของไตผิดปกติไปเช่นเดียวกัน
อืม
ส่วน วี ยู อาร์ คือปัสสาวะไหลย้อน
อ๋อ
พวกนี้คือการมีการอุดกั้นของท่อไตในส่วนล่างๆ หรือว่ามีความผิดปกติของการฟอร์มของท่อไตแต่กำเนิดทำให้เหมือนกับหูรูดอ่ะมันไม่ทำงานมันไม่ปิด
ค่ะ
แทนที่เราจะฉี่กระเพาะปัสสาวะเราบีบฉี่ออกไปทางด้านล่าง มันก็ไหลย้อนขึ้นไปข้างบน
ค่ะ อืม
อย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ รวมถึง พี ยู วี เนี่ยก็คือการเกิดวาล์วขึ้นมาที่บริเวณท่อปัสสาวะ เช่นเดียวกันพอมันทำให้เกิดมีวาล์วมันก็ทำให้ปัสสาวะไหลไม่ออกตันทำให้ท่อไตสองข้างเนี่ยเกิดการบวมน้ำเกิดขึ้น
อืม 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 ก็คือตัน
ตัน ฉะนั้นพวกกลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มของการอุดอุดอุดตันของท่อไต
ค่ะ
พวกนี้การรักษาคือการผ่าตัดครับ
อืม ไม่ ไม่สามารถใช้ได้อืม
ใช่ใช่ไหมล่ะเราต้องผ่าเพื่อเอาให้จุดที่อุดตันเนี่ยมันออกไปให้แก้ไขนะครับ
อา ค่ะ
ส่วนอีกสองโรคสุดท้ายเป็นโรคในกลุ่มที่มีความผิดปกติของรูปร่างแล้วก็ตำแหน่งของไต
อืม
อย่างเช่น horseshoe kidney หรือเราเรียกภาษาไทยว่าไตเกือกม้า
ค่ะ
ไตเกือกม้าเนี่ยก็คือแทนที่ไตจะแยกออกเป็นสองข้างนะครับ ส่วนล่างของไตอ่ะมันดันมาฟิวส์รวมกัน อยู่ตรงอยู่ตรงด้านล่าง
อืม
ก็เลยกลายเป็นยาวๆเป็นรูปเกือกม้าเลย
ค่ะ
ส่วนอีกโรคหนึ่งคือ ectopic kidney คือการมีไตแทนที่จะอยู่สองข้าง มันกลับมามาอยู่ข้างเดียวกันนะครับ
แต่มีสอง อัน
แต่มีสองอันเหมือนเดิม
เออแต่อยู่ข้างเดียว
แต่อยู่มาพลิกมาอยู่ข้างเดียวกัน
อ้อ
ก็เป็นเรื่องของตำแหน่งที่ผิดปกติไปนะครับดูอย่างรูปถัดไปอีกรูปหนึ่ง
อาแต่ อืม แต่ขอรูปถัดไปเลยนะคะ แต่นี่ก็คือใช้ ทั้ง ใช้งานได้ปกติไหม อันสุดท้ายอะค่ะ
ใช่สองสองอันนี้คือผิดตำแหน่งแต่ว่ายังใช้งานได้ปกติ
กะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่เหมือนคนปกติเลยแค่จะเจอแบบเป็นลักษณะของ
ค่ะอืม
accidental finding คือเราไปเจอบังเอิญเจอนะครับ
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นลักษณะของไตที่มันอยู่ผิดตำแหน่ง
ค่ะ
บางทีก็ไปอยู่ข้างเดียวกันแล้วไปเชื่อมกันด้วยบางทีก็ไม่เชื่อมกันหรือบางทีสลับกัน
อา
มีสายแบบไขว้กันเลยแบบนี้ก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ
อาๆ ๆ แต่ก็สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ อันนี้ไม่มีต้อง
ตามปกติ
ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องรักษาอะไรค่ะ
ความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นก็คือการที่มันอยู่ผิดตำแหน่งเนี่ย มันอาจจะทำให้ท่อเรามันไปพาดกันแล้วมันอาจจะตีบลงมาได้
ค่ะ
อาจจะต้องมีการแก้ไข
อืม
กับอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่ได้อยู่ในช่องท้องแล้ว อีกข้างหนึ่งมันไหลขึ้นมาอยู่ในปอดก็มีเหมือนกัน
ไอ้หยา
เป็น ectopic kidney ที่ไปอยู่ในปอดนะครับทำให้เด็กที่หายใจได้ไม่ดี
อ๋อ
อันนี้ก็ต้องผ่าตัดแก้ไขเช่นเดียวกัน
อ๋อ อ๋อ
ก็จะเห็นว่ามีความ
เยอะ
variation หลากหลายมาก
อ๋อ หลากหลายมาก
มีรุนแรงน้อยรุนแรงมาก
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น
ดีที่คุณหมอเอารูปมา เพราะว่าอธิบายนึกภาพไม่ออก
ใช่ งงแน่ๆ
ใช่ค่ะ เพราะอันนี้พอคุณหมอเอามาให้ดูถึงจะนึกออก อ๋อ มันเป็นแบบนี้ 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 มันก็จะมีแบบรุนแรงน้อยที่ไม่ต้องทำอะไร ก็ค่อย ๆ ดูไปกับต้องผ่าตัด
ใช่ครับ
ต้อง ต้องช่วยเขาเลย
ใช่ กลุ่มที่ลำเอ่อท่อไตอุดตันเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่าตัดเราปล่อยไปเรื่อยๆ มันจะเสี่ยงให้เกิดไตวายได้
อื
เด็กก็จะโตขึ้นเป็นเด็กที่ไตวายเหมือนผู้ใหญ่ไตวาย
ม ก็เหมือน อ๋อ เหมือนกันใช่ไหม
<laughs> เหมือนกัน
ถ้างั้นก็คือแสดงว่า แต่ปก พวกแบบเนี้ยเราจะเห็นเขาตั้งแต่กำเนิด แล้วก็เหมือนกับเวลาคลอดเนี่ยรู้ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ใช่ครับ ในในกลุ่มของที่เป็นอุดอุดตัน หรือว่าไม่มีไตเนี่ยเราจะเห็นค่อนข้างชัดเจนแต่ว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเป็นพวก horseshoe หรือไตเกือกม้าที่เราพูดถึงกัน
ค่ะ
บางทีคุณหมอสูเนี่ยอัลตราซาวด์ไปเห็นปกติเหมือนมองมองมุมนี้ก็เห็นไต
ค่ะ ค่ะอา
มองมุมนี้ก็เห็นไต
อาครบ
เขาก็คิดว่าปกติ แต่จริงๆอาจจะเป็นไตเกือกม้าก็ได้แต่พวกนี้เนี่ยก็อาการไม่ค่อยมีครับ
ค่ะ อืม
ก็โตขึ้นเป็นเด็กปกติได้เลย
อืม
อาจจะไปเจออีกทีตอนโตที่อยู่ๆไป ซี ที แล้วเจอว่าอ้าวคุณเป็นไตเกือกม้านะ
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
อืม แล้วไอ้ถุง ไอ้ถุงเป็นสิวอะค่ะคุณหมอไอ้
ซิส
ซีสต์ เนี่ย ไอ้เนี่ยมันมาโผล่ตอนแบบ เหมือนมันมีอาการตอน ตอนเกิด หลังจากเกิดมาแล้วได้ไหมอะ แต่ตอน
มีได
ตอนเกิดแล้วตอนเกิดฉายแล้วไม่
้
อ้าว ปกติดี อะไรอย่างเงี้ย มัน มันค่อยมาเป็นสิว มาเป็นซีสต์กัน
ซิสตอนโตใช่ไหมครับ มีเหมือนกันโรคที่เป็นซิสที่ที่ได้หลอกทีหลัง
อา ค่ะ
ไม่ได้เป็นตั้งแต่กำเนิดก็มีเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่จะทำให้เราเจอว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีโรคเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่ามีอาการซิสอย่างนี้หรือเปล่า แต่ที่จะมาเจอคุณหมอเนี่ยคือติดเชื้อปัสสาวะ
อา
ซึ่งเราก็อยากให้ติดตามในเทปถัดไปของเราที่จะมีเรื่องติดเชื้อ
อา ๆ ๆ
เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในอาการนำของโรคเหล่านี้ได้เลย เพราะว่าพอมีการขดการผิดปกติของท่อไตเนี่ย
อืม ค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือปัสสาวะไหลไม่ออก พอมัน stasis อยู่ในทางเดินปัสสาวะนานๆ มันติดเชื้อได้
ค่ะ อืม
มันก็จะมาด้วยอาการที่ว่าเป็นไข้หรือว่าปัสสาวะขุ่นแสบขัด
อา
แล้วพอเรามาตรวจปุ๊บเราจะถึงเจอโรคเหล่านี้ตามมาใช่ครับ
โรคเดี๋ยวนี้ตามมาอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเราได้มาคุยกันต่อใน ในตอนหน้าในเรื่องของการติดเชื้อ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการรักษา อ่า ภาวะไตพิการตั้งแต่กำเนิดค่ะอาจารย์ ทีนี้พอเขาเป็นเด็ก หรือว่าเราเจอตั้งแต่เขาอยู่ในครรภ์ เช่น น้ำคร่ำออกไม่เยอะ หรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะสามารถวิธีการรักษาเขายังไงได้บ้างคะ หรือว่าเกิดมาแล้วผ่าตัดได้เลยไหม
อืม
เขา เขายัง เขาเพิ่งเกิด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ในเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยมันมีเทคโนโลยีแบบหลากหลาย
อา
อย่างในที่ศิริราชเองเนี่ยมีการที่จะสามารถผ่าตั้งแต่อยู่ในท้องเลยนะครับ
อ๋อ เหมือนในการ์ตูน ด็อกเตอร์ เคมาก
<laughs> ใช่คือคุณแม่มีน้องอยู่ในท้อง แล้วเราคุณหมอเจอว่าอุ๊ยมีการอุดตันของท่อปัสสาวะ
ค่ะ
คุณหมอสามารถใส่เครื่องมือเข้าไปทะลวงความตันของท่อปัสสาวะของเด็กที่อยู่ในท้องคุณแม่
อ๋อ เออ
ได้เป็นการส่องกล้องในระดับนั้นเลืยซึ่งแต่ว่าตรงนี้ต้องการเทคโนโลยีที่ค่อนข้างขั้นสูง
อ ม ค่ะ
แล้วก็อาจารย์ที่มีฝีมือมากนะครับ
ๆ อื ม
แต่นอกจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพอมาเจอตอนที่คลอดออกมาแล้ว
ค่ะ
ถ้าเป็นเบบีเล็กๆเนี่ยเราอาจจะยังไม่อยากทำเท่าไหร่เพราะว่ามีความเสี่ยงในการดมยา
อืม
แล้วก็ขนาดตัวน้องที่เล็กใช่ไหมครับ
ค่ะ
บางโรคที่สามารถรอได้ เราก็จะรอจนกว่าจะโต
ค่ะ
รักษาประคับประคองตามอาการ ก็เหมือนที่เราคุยกันคือคุณหมอโรคไตก็จะนัดน้องมาดูเป็นประจำ annual อาจจะทุกปี
ค่ะ
ปีละครั้งหรือสองครั้ง ตรวจปัสสาวะ ตรวจความดัน ดูค่าไตเจาะเลือดนะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามันยังดีอยู่ เราก็ไม่ทำอะไร หมายถึงว่าไตข้างปกติอ่ะมันยังพอทำงานได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าติดตามไปแล้วเริ่มมีการเสื่อมของไตข้างปกติ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราอาจจะต้องให้ยาช่วย มียากินรักษาเหมือนไตวายผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
และสุดท้ายถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าโรคสาเหตุนั้นเป็นโรคที่ผ่าตัดแก้ไขแล้วหายได้ พอโตพอน้ำหนักดีพอคุณหมอศัลยกรรมทำให้ได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะส่งไปทำการผ่าตัด
อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเป็นโรคที่ผ่าตัดไม่ได้ เราก็จะมีการรักษาโดยการชะลอไม่ให้ไตมันเสื่อมเร็วขึ้น
อื
ใช้ยา
ม
จนถึงจุดหนึ่งถ้าเกิดจุดสุดท้ายแล้ว
อืม
ถ้าไตวายจริงๆ อันนี้คือ เอิ่ม ข้อดีของการเป็นโรคไต
ค่ะ
คือถ้าหากว่าไตวายจริงๆแล้ว เราก็ใช้เครื่องฟอกไตมีการล้างไตหรือผ่าตัดปลูกถ่ายไตใหม่ได้
อืม อืม อ
นะครับ อันนี้เป็นข้อที่ทำให้อาจารย์เนี่ยอยากเป็นหมอโรคไต
ืม
คือสุดท้ายแล้วเรามีทางแก้
มีทางเลือกในการรักษาที่
มีทางเลือกในการรักษา
ที่ค่อย ๆ พ อะ ถัดไป
ถัดไปเรื่อยๆ
ค่ะอันนี้คุณหมออยากทราบเป็นความรู้ว่า เด็ก ๆ เวลาเขามีโรคเนี่ย อายุเท่าไรเขาถึงจะเริ่มการผ่าตัดได้คะ ต้องที่ว่าคุณหมอว่าโตเนี่ยมันจะสักกี่ขวบคะ?
ขึ้นอยู่กับหัตถการหรือว่าการผ่าตัดที่คุณหมอจะใช้นะครับแต่ส่วนใหญ่สมมุติว่าถ้าหนัก
อ๋อ ค่ะ
สิบ กิโลกรัมขึ้นไปอย่างเงี้ยสบายๆ
อ๋อ
อย่างเช่นการผ่าตัดปลูกไต ปลูกถ่ายไตเนี่ย ต้องเอาไตผู้ใหญ่เข้ามาปลูกในตัวเด็ก
ค่ะ
ดังนั้นจะเอาเด็กแบบเบบีหนักแค่ ห้าโลมา
อืม
แล้วเอาไตผู้ใหญ่ใส่เข้าไป อาจจะใส่ไม่ได้
ค่ะ เต็มตัวหนองเลย <chuckles> ค่ะ
เต็มเลยอย่างเงี้ยอาจจะต้องรอโตหน่อย หนักยี่สิบ
อา
โลขึ้นไป
อาค่ะ
ค่อยทำ แต่ถ้าการผ่าตัดแค่ทะลวงท่อทำในตอนในท้องยังได้อย่างเงี้ยครับ
อื
มันก็คือไม่ได้มีตัวเลขน้ำหนักที่กำหนดชัดเจนแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราทำอะไร
ม เป๊ะๆอา
น้ำหนักเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม
อืม อื
ประมาณนั้นครับ
มค่ะ ซึ่ง อ่า ไตเด็ก ๆ ที่มีภาวะไตแบบเสื่อมจนแบบเหมือน เหมือน เขาเรียกอะไร <tsk> รุนแรงจนแบบถึงไตเสื่อมเนี่ย เขาก็จะมีกระบวนการเหมือนผู้ใหญ่เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ก็คือเด็กเองเนี่ยสุดท้ายแล้วเราก็อยากจะให้เขาใช้ชีวิตได้ปกติเพราะฉะนั้นแล้วการปลูกถ่ายไต
ค่ะ
ถ้าเกิดเด็กไตวายเนี่ยก็จะได้ต้องไปเข้าคิวทางกาชาดเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ คนทั่วไป
ผู้ใหญ่ คนพูดทั่วไป แต่ข้อดีของเด็กคือเราจะมีสกอร์แต้มเพิ่ม
อืม
คือไม่ต้องไปรอคิวยาวๆเหมือนกับคิวผู้ใหญ่พอเป็นเด็กปุ๊บจะได้แต้มบวกเหมือนจะได้ก่อน
ค่ะ อืม ค่ะๆ
จะได้เลือกก่อนครับ
นะคะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีผลกับการดำ เจริญเติบโตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มันมีผลกับการเจริญเติบโตของเขา
ใช่ เพราะว่าไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่ทำการขับของเสีย สร้าง การปัจจัยกระตุ้นเม็ดเลือด ถ้าเกิดขาดไตไปเนี่ยนอกจากจะขับของเสียไม่ได้
อืม
เลือดก็จะซีด ทำให้เจริญเติบโตไม่ดี สมองก็จะไม่ดีด้วย เพราะฉะนั้นเราอะอยากรักษาให้เขาอะดีที่สุด
อืม
เป็นบุคลากรที่ดีที่สุดในสังคมได้ เราเลยต้องรีบรักษาตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ
อืม อืม
ในของสมาคมโรคไตเองเราเคยมีแคมเปญที่บอกว่า โรคไตในเด็กเนี่ยรู้แต่เล็กป้องกันได้
อื
เราก็มีการรณรงค์อยู่ว่าให้
ม
concern ว่า
ค่ะ
เด็กก็เป็นโรคไตได้นะ
อา
นะครับ
นะคะ อันนี้เมื่อกี้คุณ พอคุณหมอพูดเรื่องว่า อ่า เด็ก ๆ ถ้าสุดท้ายแล้วต้องเปลี่ยนไต ก็คือจะ จะใช้ไตผู้ใหญ่นะคะ ทีเนี้ยเขาคงจะ เหมือนคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่า มันคือการมอบไตของคนในครอบครัว ก็คือสามารถให้ได้ใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ โดยทั่วไปแล้วเราอยากให้เป็นไตของคนในครอบครัว เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยมันจะมีการเข้ากันได้ได้ดีกว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราสามารถเตรียมตัวได้ เพราะเรารู้ว่าใครจะเป็นคนให้ เพราะว่าการรับไตของเด็กเนี่ยก็มีสองอันก็คือรับจากผู้เสียชีวิตที่ผ่านทางกาชาดกับรับจากบริจาคของผู้ที่มีชีวิตใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยที่ผู้มีชีวิตเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือต้องเป็นคนในครอบครัว
อืม
ที่สามารถทำให้มีกลุ่มเลือดที่เข้ากันได้
อืม
เราจะทำเราจะมีการเตรียมตัวทั้งของคนที่ให้และคนที่รับ เพราะฉะนั้นกระบวนการเนี่ยมันจะค่อนข้างปลอดภัย
ค่ะ
แล้วไตเนี่ยก็จะไม่ถูก reject เหมือนว่าปลูกไปแล้วเด็กเนี่ยสามารถใช้ไตเนี้ยได้ต่ออีก
อืม
ยี่สิบ ปี ซึ่งมันจะคุ้มค่ามาก
ค่ะ อืม นะคะ ซึ่งอันนี้ อันนี้จะเป็นเหมือนกับความรู้ บางคนก็บอกว่าต้องรอไต อะไรอย่างเงี้ย ต้องไปเข้าคิวรอไต แต่จริงๆก็คือคนในครอบครัวเนี่ยสามารถให้ได้
ให้ได้
แล้วยิ่งเด็กๆนี่คือถ้าเขาได้เปลี่ยนไตเร็วที่สุด มันจะมีผลกับชีวิตเขาเร็วขึ้นเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คุณภาพชีวิตจะดีขึ้นมากเพราะว่าเราอยากให้เด็กๆเนี่ยวิ่งเล่นได้ตามปกติ
อืม ค่ะ
อยากให้ได้เรียนหนังสือตามปกติ
อืม
พี่ตุ้มลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเด็กเป็นไตวายและต้องฟอกเลือด
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปโรงพยาบาลสัปดาห์ละสามครั้ง
ค่ะ
หรือต้องฟอกทางหน้าท้อง ต้องมีสายต่องแต่งออกมา แล้วก็ต้องฟอกเลือดทุกวัน
ค่ะ
เอ้ยฟอกทางหน้าท้องทุกวันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
มันทำให้เขาไม่สามารถที่จะไปวิ่งเล่นลงน้ำเล่นทะเลอะไรได้ตามปกติ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเกิดปลูกถ่ายไตปุ๊บ สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้เลย มีเพียงแค่กินยากดภูมิเท่านั้นเอง
อืม อา ค่ะ
นะครับ แล้วเราก็รณรงค์อยากให้ครอบ ถ้าสมมติว่าเด็กเป็นไตวาย แล้วต้องเปลี่ยนปลูกถ่ายไตเนี่ย
ค่ะ
อยากให้ครอบครัวเนี่ยให้ได้
เนาะ
เหมือนที่คุณหมอบอกว่าไตเรามันมีสองข้าง
ค่ะ
มันมีข้างหนึ่งเพื่อไว้ให้คนอื่นอยู่แล้วครับ
อืม นะคะอันนี้คือได้ยิน
อืม
ได้ยินคุณหมอพูดเหมือนกันว่าเหมือนกับโลกหรือว่าพระเจ้าสร้างไตมาให้เพื่อเราให้คนอื่น เพราะอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ย เด็กๆที่มีโรคที่เกิดขึ้นมาแล้วมีไตข้างเดียวตั้งแต่กำเนิด เขาก็สามารถใช้ไตข้างเดียวนั้นใช้ชีวิตไปจน
จนแก่ได้เลย
จนจน หมดอายุขัยเหมือนมนุษย์ปกติ
ใช่ ใช่
มันก็เป็นการ confirm ว่าเรา เรามนุษย์เราสามารถใช้ไตข้างเดียวได้นะคะ
ใช
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เหมือนเป็นของขวัญที่เราได้มาเพื่อมอบให้กับคนอื่นได้
่
อันนี้ก็คือเป็นกำ ให้เป็นข้อมูลและเป็นกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัวด้วย ถ้าเกิดว่าอยู่ในครอบครัวที่มีน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นยิ่ง ยิ่งให้เร็วน้องก็จะได้มีชีวิตใหม่เร็ว มีการเจริญเติบโตที่ทันเพื่อนใช่ไหมคะเพราะไม่งั้นเขาจะตัวเล็ก
ใช่ครับใช่ครับ ตัวเล็ก เคยเห็นที่เป็นเด็กที่เป็นโรคไตวายเรื้อรังใช่ไหมครับผิวจะเข้ม
อืม ค่ะ
แคะแกรนไม่โต แล้วก็เลือดก็จะซีด แล้วก็ลำบาก
อืม
ใช้ชีวิตก็ถ้าเกิดว่าต้องฟอกไตเนี่ยก็คือเหมือนติดโรงพยาบาล
อืม นะคะก็จะขาดชีวิตไป
อืม
เพราะฉะนั้นก็สามารถมอบชีวิตใหม่ได้นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งข้อมูล เรียกว่าวันนี้โหได้ความรู้แล้วก็สนุกสนานมากค่ะอาจารย์ แต่ว่าอาจารย์ยังอยู่กับเราอีกหนึ่งตอนนะคะ เพราะว่ายังไม่จบนะคะยังมีเรื่องราวของไตในเด็กที่เกิดขึ้นได้กับเขาอีกนะคะ
ครับ
ไม่รู้ว่าใครเป็นบ่อยหรือไม่ยังไงนะคะ ลูกๆอาจจะติดเชื้อบ่อยหรือยังไง อ่ะ อันเนี้ยเดี๋ยวต้องติดตามอาจารย์ในตอนหน้า วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะและนี่ก็คือสาระความรู้ที่นำมาฝากกันนะคะ ถึงแม้ว่าจะหมดเวลาแล้วคุณผู้ชมก็ยังสามารถกลับมาติดตามได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิม นอกจากนั้นยังรับชมสดๆ และย้อนหลังค่ะ ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ True ไอ ดี Facebook YouTube Channel แล้วก็ ไอ จี TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ ค่ะ วันนี้จุ๊บจิ๊บและคุณหมอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ